สวัสดีนะครับเพื่อนเเกมเกมอร์ที่น่ารักของผมทุกคนยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง PP Sachin Channel นะครับวันนี้เราก็มีข่าวมานําเสนอกันอีกแล้วนะครับข่าววันนี้เกี่ยวกับเกมฮงไกสตาร์เลนะครับต้องขอขอบคุณที่มาของรูปภาพและข่าวจากที่นี่นะครับ onlinestation.net นะครับเว็บไซต์ที่อัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเกมมือถือไม่อยาก ตกเทรนแล้วก็พาดข่าวสำคัญเกี่ยวกับเกมมือถือก็ต้องออนไลน์ t t t i o n n e t เลยนะครับฮงไกสตาร์เร็วนะครับเป็นเกม Space f a n t a y อ RPG, RPG ใหม่ล่าสุดจากโคโยเวิร์สนะครับข่าววันนี้มีโค้ดแจกฟรีนะครับเป็นโค้ดที่ให้รางวัลทั้งเงินและค่าประสบการณ์นะครับเพื่อนๆสามารถดูโค้ดได้ดังต่อไปนี้เลยนะครับ ว้าวมีทั้งเงินแล้วก็ค่าประสบการณ์เยอะขนาดนี้เพื่อนๆก็รีบล็อกอินเข้าเกมแล้วก็ไปแกลกโค้ดรางวัลกันเลยละกันนะครับผม